สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนนำเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับสี่พ่อลูกคือเก่าคือเดิมเลยจ้ะ
เพิ่มเติมคือหยังบาดนี้ครับ
บ่มี
เพิ่มเติมเพิ่มเติมคือไรแมงวันบ่น้องกัน
บะหมี่ ครับ
มื้อนี้พาพี่พาน้องมาลงทะเลอีกแล้วครับมื้อนี้มากับน้องกันละเบ้อน้องวุ่นน้องวายพ่อดำแซ่บๆคือเก่าครับ
พี่ตุ้ยกับมา
เป็นเมนู
พี่ตุ้ยกับมาม่าพี่พอดำ
โอ้ยเบิ่ง หมึกสะดุก
พอดำ
หมึกสะดุ้งครับ
พี่ตุ้ยกับมาม่า
ครับบ่มากกะยาเพิ่นดอกเพิ่นกินบ่เป็นเพิ่นว่า <laughs> นี่ครับลวกลวกพอสะดุ้งนี่ครับ
อ
เบิ่งนี่เป็นตาแซ่บบ่ครับน้องวุ่นน้องวายว่า
ืมเป็นตาแซ่บจ้ะ
กัน
ทางนี้
หิวหิว
จะเอาหางมัน
อืม
กันจะเอาหนวดมันน่ะ
เอาหนวดหรือเอาหางครับน้องกัน
เอาหางเอาหนวด
มื้อนี้เอาดีๆนะอย่าให้มันคาคอนะครับ
ครับ
แซ่บๆมื้อนี้
ก็จะเอาตัวน้อย
มื้อน้องว่ามักกินนี่
ครับ อย่าลืม อย่าลืมหยังเกาะมื้อนี้นะ
กด
เฮ็ดครับ
กดยังเหมือนกัน
นะพอดำถามนะอืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์
ครับ ลงมือเลยบ่แกม
ลงมือ
ครับครับ
ผักกรอบแหน่
เลยจ้ะ
ลงมือเลย
มักถั่วพูนำ เบิ่งครับพอดำดึงให้อืมเพิ่นว่าจะกินหนวดจำแจ่วอยู่บ่ครับมื้อนี้
บ่
บ่จำเนาะ
บ่ครับ
บ่ครับ
มื้อนั้นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดคำใหญ่ติดคอเพิ่นครับมื้อนั้นเอาส่ำนี้บ่
บอกกันเอาห้ามหน่อยอ่ะ
เอาคำน้อยครับ
ครับ
อืม เอาซะแซ่บๆนำกัน
อืม กรอบมาก
กากอ่ะเลย
อืม ย่างกะ ย่างลายมือเลยเนาะ
ตอนนี้ครับ
อืมมื้อนี้แซ่บจักโลกจ้ะ
พันโลคือเก่าครับ
พันโดดกันกับพันโด
พันโลคือเก่าจ้า
ประมาณสองกิโลครับมื้อนี้
พันโลกคือเก่าจ้า
หมึก
อะไรพันโด เปิดฟังโลก
เลยสองโล บ่ให้พันเลยบ่มื้อนี้ ให้สอง
เปิดพันโลกเอวูเอบ้าพันโลกน้ำเอวุนพันโลกการข้าพันโลก
เดี๋ยวเด้อให้พ่อดำตัดก็เด้อน้องจ้อย ข้าวหนึ่ง ครับ ขออนุญาตตัดก่อนครับ
เอากันน่ะ
เดี๋ยวเอาไข่ออกก่อนครับพ่อดำบ่ได้เอาไข่ออกเลย บ่แม่นไข่
กันกันเอาคืนให้กัน
อืม
หือ
คันยางยานมันแห้งครับยามนี้
เอามามามา
ลวกพอสะดุ้ง
เอามา
เอาเลยครับเอาเลย
เอามาพอดำ
เอา
เอามามามา
แซ่บๆแกมผักนี่เด้อครับ พี่น้องว่า
อืม
เป็นหยังคือบ่กินผักแหน่ว่าซั่น
อืม เมื่อกี้น้องว่ากินอยู่นะ มาถึง
เอาอยู่บ่หางนำพ่อดำนี่เด้อหาง
คลิปก่อน
หาง
กันเอาหาง
อืม
อืม
หน่อย
ลืมอ่างแก้วครับ แจ่วซีฟู้ดครับ
เอาแหละกันขอโทษ
มา
แม่นหยังวะ
ห่อกิน
กินเลย
ห่อเอา
หืม กันเหรอฮะ
อ
กันเหรอฮืะ
ม
เอาแบบห่อบ่ครับ
อืมหรือว่าแบบฮะ
อืม
เออก็บ้ากินฟักเผื่อบ้ากินกินปลาหมึกงามกันอยากฮะ
อืม
มันมีตัวนั้นนะ
ครับ
ตัวนั้น
เดี๋ยวพ่อดำห่อให้ครับอย่าหก
มันบดติดคอแล้วจนเหนื่อย
อืม ห่อครับเพิ่นว่า นี่
เออแจวนั่นเด้อ
บ่ใช้เผ็ดแห้ง
เออ
อืมครับเก่งอีหลี
พ่อ
ห่อผักก็ได้
อืมเก่ง
พ่อดำ
ปึ๊บ
อื
สุดยอดเลยครับ
ม
ทางนี้หนวดครับหนวดใหญ่ๆกรอบกว่าเฮาย่างเนาะ
แม่นจ้ะ
คันเฮาย่างมันจักเหนียว เอาดีๆเฮ็ดคำใหญ่ขนาดระเบ้อ
หือ
อืม
อืมอืม
ยศใส่กันเนาะอืมอืม
อืมครับ
อืม
กินหนวดดีกว่า
นี่
อุ๊ย
อืมอืม
ดึงเอาบ่
อืม
แซ่บแรงจ้ะมื้อนี้
อืม
กินตำบักหุ่งมารอบหนึ่งแล้วได้นี่นะพอแล้วมาหนวดแซ่บเนาะ
แม่นจ้ะ กรอบ
หนวดจุ่มครับ
แล้วก็ชิดบะ
หืม
แล้วก็เลือดบะพลัมแล้วก็กินเชดบะ
ยังอิ่มบ่
อืมยังไม่อิ่ม
เดี๋ยวพอดำตาให้อีกก่อน
อืม
พลัมเอา
หืม
กินต้นไม้บ่กินข้าวตัวต้นไม้อะ
กินข้าวอยู่ต้นไม้
กินข้าวต้นไม้
เฮ้ย
ไผสิกิน
มัน มันบ่สูงเด้อมันปีนได้
อืม
เดี๋ยวเอากลางออกก่อนปลาหมึกคือมีกลาง
หือ หือ
ปลาหมึกคือมีกลาง
กระดูก
กระดูกบ่
ฮะ
บ่แม่นกลางบ่
กระดูกน่ะบ่แม่นปลาหมึกจ้ะ ปลาหยุด
เอาคนละครึ่งบ่
อันนั้นของกัน
คนละครึ่งซื้อหอยบ่ครับ
ได้ติ
เอามันเอา
จักแล้ว
มาปะพอตำ
เดี๋ยวครับผมตัดก่อนครับ
พอตำเสร็จนะยังพอตำเสร็จนะยัง
เอาเลยครับบัดนี้โอ้ยยื้อเอาเด้อ
นี่ ดาก
แซ่บๆ
มันคือตาก
มันคือปาก
มันคือตากอ่ะกินจากเลย
ยังน้อยกินเผ็ดได้เนาะ
อืมอืมอืมมามา
อืม
มันมีคนลักผัก
อืม
การลักผักเลยบ่
บอก
กินผักก็ได้เนาะ
อืม
เก่งเนาะ
อืม
น้องกันกับเอื้อวุ้นไผเก่ง
กัน
งาน
แต่เรื่องเรียนอาจสิบ่สู้
อืม น้องกำลังอยู่ศูนย์เด็ก
ผักก็หวานหวานเนาะ
ครับนอนเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อืมตัวนี้ไม่ไข่
ไข่บ่
จ้ะ
หางก็เป็นว่าหางวาวอืมนี่ครับไข่ของแท้
อืม
เห็นบ่ย้อยพับ
อืมคือจ
ๆบ่ได้ว่าย้อยมันสิ
เห็นไหม น้องวาย
ำ
ดีดฮอดกันพู้นแหละโอ้ไข่ครับ
อร่อยแม่ใคร
ขอขอขอ
ขอคือ
ขอ ขอก็เอาโลด
ขอครึ่ง
เอา
บ่ว่ากัน
คือจำมันนี่
ของมันแซ่บเนาะ
ติงบอนี่มีใครบ่
บ่มี
อืม นี่เอายุบเอาครับ
ไอ้มันคือหยัง
อยากกินตอนที่มีไข่อืม
เอามันคือหยัง
ปลาหมึกครับลงทะเลครับมื้อนี้ลงทะเลไปยามพี่น้องทางภาคใต้
ไข่มันคือแสบจ้ะ
เอา
ไข่มันคือแสบ
กันบ่ค่อยกินติ
บอกมันแสบ
อืม
แต่เคยกินอยู่อยู่ในตู้แอน
เคยกินอยู่ไส
อืมดูแล้ว
โอ้ แต่ว่าลวกสะดุ้งนี่แซ่บกว่าอันนั้นเด้อพ่อดำว่า
มันน่ารัก
ปิ้งย่าง
เนาะ
ปลาหมึก
ปิ้งย่างเหนียว
ปลาหมึกมันน่ารัก
ไล่แมงวันเมนูทะเลก็อยากมีแต่แมงวันแหละ
อืมอืม
อุ๊ย
ปลอดโควิดแต่ว่าบ่ปลอดแมงวัน
แมงวันอาจสินำพาโควิดมาให้ก็ได้นะพ่อดำ
ใช
อืม่
ฮ่า
แซ่บๆแบบบ่ปากบ่ติงได้บาดนี้
อืม
เอื้อยของเอื้อยเป็นหยังน่ะมือเอื้อยมันเป็นหยังน่ะ
อันใด
ไปอีก
อืม
ฮะอืม
บ่เป็นหยัง
อืม ปลาหมึกสองโลเบิดบ่ครับมื้อนี้
เบิดแท้มั้งส่ำนี้ก็สิอิ่มแล้วบ่ดำ
อืมเอาบ่หนวดมัน
ใจ
อืม
ที่ใกล้เมื่อกับตุ้ยละ
อืม
ว้ายมื้อนี้ตุ้ยนอนนำเขา
มื้อวานมากินกับตุ้ย
มื้อวานลงคลิปช้า
มื้อวานมื้อก่อนบ่ได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ
เพราะว่า
เพราะว่าโน้ตบุ๊กตายเช็ดมาของดองเลย
ซ้อมยังพ่อดำ
ซ่อมแล้วครับซ่อมเรียบร้อย
อาร์ ไอ พี
ไผจ้ะ
เห็นปะ
คอมพิวเตอร์
โน้ตบุ๊กจ้ะ
หือ
แต่ใส่พริก
อืมเอาเลยครับหยิบเอาเองครับ
เอามันคือหยัง
อืมอย่าดึง
เอาไข่ล่ะ
มันคือปลาหมึกกันแล้วปะดำว่า โอ้ อิ่มแล้วได้นี่นะหายังสู้เพื่อพี่เพื่อน้องอยู่
น้องครับแซ่บ
แซ่บ คำเดียวน้ำมุนก็อิ่มแล้วได้เนี่ย
อืม
กัน กัน หัวมือกันเปื้อน
อืมบ่เปื้อนนะครับบ่เฮ็ดใส่ มือใหม่นะถือผ้าน้อยมานำเด้อไว้เช็ดมือ
หึ
อย่าลืม
หอยข้อเหมือนกันเลย
ถือผ้า ห้อยคอเนาะ
ปอ
<laughs> บ่บ่
อืม
หืม ตัวใหญ่ๆครับตัวนี้พูดนะ
บอครับ
นี่ตัวใหญ่เนาะ
อิ่มแล้วจ้ะ
อิ่มแล้วจ้ะ
เอ้ยหัวดำ
นะเอาตัวตัดแล้วนี่มันเบิด
กิน ให้บอตีนหัวดำ
หืมขี้ดิน
หีดิน
มีแต่หนวดใหญ่ๆซอยตอนใหญ่ๆ
กินน้ำเนื้อเอื้อมามา มามามา
อย่าฟ้าว กินก่อน
หืม
ย่ำดีๆกันหน่อย
คำนี้เต็มปากเต็มคำครับ เอาอีกนะครับอืม เฮ็ดดีๆเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ
กินน้ำนะ
หืม
กินน้ำเนี่ยเออหนูให้กินน้ำนั่นนะ มามามา
เงินว่ากินน้ำแหละ อ่า
เอา แซ่บๆครับบ่เบิดซ้ำดอกอิ่ม ตัวบักใหญ่นึงเนาะไปฮื้อก็ดี ฝากพี่ฝากน้องเอาขายของแม่ครับบัดนี้ พอแล้วก่อนครับเมื่อจังกินอีก
อืม
ฝากพี่ฝากน้องเขาขายของครับให้เพิ่นกินรถ
ฝากซื้อของซอยแหน่เด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นช่องฮักนก ชาแนล อันนี้ของ ของหยังของเฟซ
ของ Facebook
แม่นน่ะของ Facebook กะฮักนก ชาแนล เพจจริงกับ ฮักนก ชาแนล ชาแนลเด้อจ้า
จักอิ่มอิ่มแล้วครับอืมเฮ็ดค่อยๆบ่ต้องเอิมแห้งค่อยๆ พี่น้องสิว่า แซ่บๆครับมื้อนี้ มาพร้อมหน้าพร้อมตามื้อนี้บ่ได้มาผู้เดียวมาสี่คนคือเก่า
แม่นจ้ะ
เหมือนกัน
อืมน้องกันอันนี้กันระเบ้อ
ไผอีกท้องกันแล้วกับไผ
ไปเที่ยวระเบ้อม่วนบ่ครับ นั่น
<laughs> บอกแต่น้อง
เอา เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเฮากดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังแรงอกแรงใจในเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวพ่อดำให้น้องกันเฮ็ดน่ารักให้เบิ่งแหน่
เอาเฮ็ดน่ารักครับเฮ็ดน่ารักเฮ็ดอะไรน่ารักเฮ็ดน่าลิงเฮ็ดน่าลิง น่ารักแล้วบ่ครับ
อุ้ย
คือน่ารักทำวะ
น่านิ่ง อุ้ยน่ารักชิ่งชิ่งน้องกัน
เอาไงล่ะห่วย โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อิ่มก็อิ่มแท้ๆครับเอา
น้องน้องเฮ็ดตามพ่อดำบอกไง
ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันเนาะ
นี่แบบนี้ไง
แนวมันแซ่บก็แซ่บคือเก่าครับ
เฮ้ย
เครื่องบิน
บ่แม่นดาว
นะ
แซ่บๆอยู่ทงไฮ่ทง
อี
เนี่ย
นาแซ่บอยู่บ่
เกิ้ง
ฮะ
ทงไฮ่ทงนาเฮานะ
อีเกิ้ง
แกงเกิง
อีเกิง
อีเกิ้ง
กีเกิงเหรอ
เมื่อบ่บัดนี้
เฮ้ยขอตามกินเกิง
โอ้อีเกิง
กิงเกิ้งกิงเกิ้ง
เอาเป็นว่ามื้อนี้วันนี้ฝากพี่ฝากน้องแล้วก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดคิดให้มันใหญ่ เนาะ
เป็นนมมือนมมือ
เอานมมือเฮ็ดหยังพี่อีก สิอวยพรเถอะบ่บัดนี้
พ่อดำ
อืม
หึ
พ่อดำอวยเลย
เอานอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินล้านครับไผขี้คร้านก็นอนอยู่ซื่อๆ
โอเค
เอาเป็นว่ามื้อนี้วันนี้
โอเค
เอาไว้ส่ำนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ
ขอครบ